สวัสดีจ้าพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนมาพอกันอีกแล้วจ้ากับ POP อายกินแซ่บมาจ้ามื้อนี้ POP อายจะพาพี่พาน้องมากิน แกงผักขี้เหล็กจ้าพี่น้อง มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าอืมผักขี้เหล็กหม้อใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งทุกคน อืมพี่น้อง ฮ้อนๆเลยจ้า แกงแล้วฮ้อนๆเลยพี่น้องใส่หนังวัวแบบ อืมจุกๆเลยจ้า มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า อืม พี่น้อง หนังวัวจุกๆเลยจ้ะ อืม กับ แจ่วพริกตาแดงจ้ะพี่น้องมาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ กับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง แจ่วพริกตาแดงเอ่อ แมงดาจ้ะพี่น้อง มาจ้ะแซ่บๆนำกัน คำใหญ่ๆโลดพี่น้องโอ้ยมึงดูค่ะ หนังแหม พี่น้องมึงดู อืม อืม แซ่บแรงพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ร้อนๆเลย อืม ผักขี้เหล็กอ่อนๆพี่น้อง อืม แซ่บคัก ลูกโดดอ่อนๆ แซ่บบักคักเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม จ้วยแจ่วคำใหญ่ๆพี่น้องแซ่บหลาย น้ำพริกตาแดงแมงดา ไปได้มาจากตลาดจ้ะ บ่ได้เฮ็ดเองดอกพี่น้อง อืมกับข้าวเหนียวร้อนๆเข้ากันคักพี่น้องเอ้ย ถ้วยแก้วคำใหญ่ๆ สุดยอดครับ อืม คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ถ้วยแก้วคำใหญ่ๆเลย ใส่ลูกโดดนำ ป๊าดแจ่วตาแดงแซ่บแซ่บพี่น้อง น้ำพริกตาแดงแซ่บแรงแหม มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน มากินข้าวเที่ยงนำกันจ้ะ อืม หนังเปื่อยๆพี่น้อง หนังเปื่อยๆผักขี้เหล็กอ่อนๆ เข้ากันดีคักหลาย อืม หวายใส่ลูกโดดแล้วออกฮ้อนท้องยาวๆแล้วพี่น้องเอ้ย อืม หนังเครื่องโลพี่น้องใส่เบิดเลยจ้ะ จ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ POP อายก็กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจ POP อาย POP อายฝากช่อง YouTube POP อายกินแซ่บนำแหน่เด้อจ้าฝากพี่ฝากน้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจซอย POP อายนี่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีจ้า